ถั่วเขียวนะคะคุณผู้ชมกำลังกลายเป็นพระเอกขี่ม้าขาวของเกษตรกรไทย เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่แม่นแค่เป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยเท่านั้น แต่ก็สามารถสร้างรายได้เสริม รวมถึงนะคะยังเป็นโรงงานผลิตปุ๋ยธรรมชาติ ที่ซอยชุบชีวิตดินให้กลับมาสมบูรณ์อีกเทื่อค่ะ สิเป็นแนวใดติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
ทุกๆปี เมื่อฤดูการเก็บเกี่ยวผ่านพ้นไป ท้องนาที่เคยเป็นสีทอง หลายแห่งอาจกลับกลายเป็นสีดำด้วยรอยไหม้ ควันไฟสีขาวหม่นพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า กลายเป็นฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ย้อนกลับมาทำร้ายสุขภาพของผู้คน เกษตรกรหลายคนอาจมองว่าการเผาคือวิธีที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดในการเคลียร์พื้นที่ แต่ไม่รู้เลยว่ากำลังเผาเงินและความอุดมสมบูรณ์ทิ้งไปโดยไม่รู้ตัว ความร้อนจากไฟที่สูงกว่า ห้าร้อย องศาเซลเซียส ไม่ได้ทำลายแค่ฟางข้าว แต่มันได้ฆ่าจุลินทรีย์และแมลงที่มีประโยชน์ในดิน ทำให้ดินแข็งกระด้าง และขาดแคลนธาตุอาหารหลักอย่างไนโตรเจนและฟอสฟอรัส ผลที่ตามมาคือเกษตรกรต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีเพิ่มขึ้นในฤดูกาลถัดไป เป็นวงจรหนี้สินที่ไม่มีวันจบสิ้น สำนักงานเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ ได้นำทางเลือกที่ดีกว่าในการจุดไฟเผา โดยเชิญชวนเกษตรกรหันมาทำการไถกลบตอซังและหว่านถั่วเขียว ที่ไม่ใช่แค่พืชที่ใช้น้ำน้อย และสร้างรายได้เสริมเท่านั้น แต่ยังเป็นโรงงานปุ๋ยธรรมชาติที่ช่วยชุบชีวิตดินให้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง
ถั่วเขียวจริงๆมันก็เป็นพืชปุ๋ยสดนะครับที่จะ ได้ประโยชน์ในเรื่องของราคารายได้เข้าครัวเรือนเกษตรกรแล้ว นะครับต้นแล้วก็ซากถั่วเขียวเมื่อไถกลบแล้วก็จะเป็น ปุ๋ยพืชสดนะครับซึ่งเป็น ปุ๋ยที่บำรุงดินเป็นอย่างดีที่เห็นได้ประจักษ์นะครับในรอบสองปีที่ผ่านมาเนี่ยโครงสร้างของดินในแปลงนาพี่น้องเกษตรกรที่ ไถกลบถั่วเขียวลงไปเนี่ยนะครับแปลงที่ปลูกถั่วเขียวเนี่ย นะครับก็จะเป็นเรื่องของ ที่ประจักษ์ของพี่น้องเกษตรกรว่าแปลงที่ทำถั่วเขียวเนี่ยจะแทบไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับในการเพิ่มผลผลิตข้าวในฤดูปลูกถัดไปเลยหรือใช้ก็เล็กน้อยนะครับ
ถั่วเขียวเป็นพืชอายุสั้นเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า วัน ก็สามารถเก็บขายสร้างรายได้เสริมได้อย่างงามถึง หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทต่อรอบ และเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วไถกลบยังกลายเป็นการเพิ่มธาตุไนโตรเจนให้ดินได้เป็นอย่างดี โดยรากถั่วเขียวมีปมแบคทีเรียที่ช่วยดึงไนโตรเจนลงสู่ดิน ทำให้ดินนุ่มและร่วนซุยอุดมสมบูรณ์ ช่วยลดการใช้ปุ๋ยเคมี ลดต้นทุนในการทำนาต่อรอบออกไปได้มากถึงร้อยละห้าสิบเลยทีเดียว
สำหรับการไม่เผาแล้วมาไถกลบตอซังฟางข้าวนะครับจะช่วยให้มีการปรับปรุงบำรุงดินที่ดีขึ้น ซึ่งได้ทำมาแล้ว ยี่สิบ กว่าปีตลอดนะครับทำให้ลดต้นทุนในการใช้สารเคมีเป็นเกษตรอินทรีย์ และหลังจากนั้นนะครับเรายังเพิ่มให้มีประสิทธิภาพให้ดินได้ดีขึ้นก็คือเรามีการปลูกถั่วเขียวล้างนา เพื่อเป็นอาชีพเสริมและรายได้เสริมให้กับชุมชน ส่วนที่จะเกิดขึ้นในการไถกลบตอซังก็คือ ได้บำรุงดินได้ธาตุอาหารได้ดินดี เพื่อให้เกิด ประโยชน์ในการปลูกพืชในปีต่อไปนะครับ นอกจากนั้นนะครับยังช่วยลดโลกร้อน ไม่ได้มีการเผาลดการปล่อย พี เอ็ม สองจุดห้า ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศครับ ไม่เผา ไม่เกิดมลพิษครับ
การปลูกถั่วเขียวแล้วไถกลบยังเป็นการตัดวงจรศัตรูพืช ช่วยลดการสะสมของโรคข้าวและแมลงศัตรูพืช นอกจากนี้ยังเป็นการลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า โดยเมื่อดินนุ่มและร่วนซุย มีความอุดมสมบูรณ์จากการไถกลบต้นถั่วแล้ว เกษตรกรก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเผาตอซังอีกต่อไป การหยุดเผาไม่ใช่แค่การทำตามกฎหมาย แต่มันคือการคืนอากาศบริสุทธิ์ให้ชุมชน และคืนความมั่งคั่งให้ผืนดิน มาร่วมกันเปลี่ยนจากเปลวไฟเป็นการไถกลบเพื่อเกษตรกรรมที่ยั่งยืนและสุขภาพที่ดีของทุกคน หยุดเผาตอซังเพื่อดินดี น้ำใส และลมหายใจของทุกคน ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอำนาจเจริญ รายงาน